สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิมิต ลีเอาะ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษานะคะ จบปวส.จากวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี ปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏอุดรธานี เอกอุตสาหกรรมศิลป์ ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการ วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2537 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง หลังจากนั้นก็ย้ายมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในปี พ.ศ. 2538 ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 27 ปี คติประจำใจในการทำงาน ปฏิบัติตามระเบียบ ขยัน อดทน แล้วก็มีวินัย ความภาคภูมิใจนะคะ รู้สึกดีใจและภูมิใจในความอบอุ่นของผู้บริหาร และก็เพื่อนร่วมงานทุกคน ชีวิตครอบครัวนะคะ สมรสกับนายบุรีลีออกทำงานอยู่ที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดขอนแก่น มีบุตรด้วยกัน2 คน ลูกสาวคนโตทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่น พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ คนที่2นางสาวประภาพรลีออก แพทย์แผนไทยประยุกต์ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรพสต.จังหวัดสกลนคร ดิฉันมีความรู้สึกที่ดีต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือมีความรู้สึกดีใจที่ได้รับราชการและก็ได้รับความอบอุ่นจากผู้บริหารทุกท่านและเพื่อนร่วมงานทุกคนเป็นอย่างดี และดิฉันขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ หลังจากเกษียณไปแล้วนะคะ มีการวางแผนว่า 1จะมีการ ทำเกษตรกรรม แล้วก็มีการ เลี้ยงไก่ มีแผนว่าจะเลี้ยงไก่เนาะไก่พันธุ์ไก่บ้าน อีกอย่างหนึ่งก็จะทำ ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้ ดูแลหลานๆ ทั้งสองคนในการทำงานอยากจะฝากน้องๆนะคะ ที่จะทำงานต่อไปนี้ก็คือเรื่องการทำงาน ต้องยึดมั่นในการปฏิบัติตามระเบียบ ขยันอดทน แล้วก็ มีความมุ่งมั่น ขอบคุณค่ะ